อันนี้เป็นเกสรของต้นโอ๊กนะคะ ก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ร่วงหล่นลงไป คนที่นี่ก็มักจะแพ้เกสรของต้นโอ๊ก ก็จะทำให้เกิดมีอาการหน้าบวม เป็นผื่นคัน ตาแดง มีหลายๆอาการแพ้นะคะ นี่คือใบอ่อนๆของต้นโอ๊กนะคะ ก็กำลังผลิงามในช่วงฤดูนี้หลังจากที่เราผ่านพ้นหน้าหนาวมาแล้วนะคะ นี่คือต้นโอ๊กของเรานะคะ เป็นพันธุ์ Lazy Oak นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์เล็กปานกลางนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ น้องเค้กก็เดินเล่น <laughs> เค้กลุงอาร์ตก็กำลังสเปรย์นะคะ ที่เราสเปรย์นี้คือนีมาโทส
The beneficial nematodes are very small insects that they feed on grub worms and fleas and ants, and they're very beneficial to use in your yard.
นี่คือนีมาโทสนะคะ ที่เราเรียกว่านีมาโทส เขาจะอยู่เป็นสัตว์ตัวเล็กๆ ที่เราแมลงตัวเล็กๆนะคะ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ จะอยู่ในฟองน้ำนี้นะคะ 2แผ่นนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาขยำขยำบีบๆนะคะ ใส่ลงไปผสมในน้ำนะคะ ประมาณ 3 ครั้งนะคะ ให้มั่นใจว่าเราเอานีมาโทสออกมาหมดแล้ว เพราะเราจะมองไม่เห็นเขาเลยนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำที่เราบีบจากแผ่นนี้นะคะ เอาใส่ผสมน้ำในนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาฉีดนะคะ ตามสนามหญ้าเพื่อให้เขาเติบโตขึ้นมา แล้วเขาก็จะกินพวกแมลงต่างๆที่ไม่มีประโยชน์ต่อสนามหญ้าของเรานะคะ กินนีมาโทสไหม You want nematode? <laughs> ในนี้นะคะก็จะมีประมาณ 1 ล้านตัวนะคะ เขาเขียนไว้ว่า 1 million นะคะสำหรับ biological kills over 250 varieties of insect larvae in the plant root ก็เป็นแมลงที่มีประโยชน์ต่อสนามหญ้าของเรานะคะ น้องเค้กก็ลงมาช่วยด้วยนะคะ <laughs> ช่วยทำสวนนะคะ ตอนนี้เรากำลังคลีนสวนอยู่นะคะ